กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova กับเกม A3 Still Alive ครับผมก็ง่ายๆครับ แนว MMO จากเกาหลีค่าย Netmarble ครับ ที่มีระบบ Battle Royale ด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นมุมมองจากด้านบนนะ ไม่ใช่แบบ Full ทรี ดี อะไรอย่างนั้นนะครับ เริ่มเล่นกันเลยกันละกันครับ ล็อกอินผ่านทางโซเชียลได้เลยครับ ชิวๆครับผม โอเค กดที่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเจอข้อความแบบนี้แสดงว่าเซิร์ฟเต็มนะครับ อันนี้ต้องรอแป๊บนึงนะครับจนกว่าตัวเลข สิบแปด เนี่ยมันจะหายไปนะครับ อันนี้รออย่างเดียวนะครับ คนเยอะครับผม โอเคครับ เมื่อถึงคิวของเราแล้วนะครับ ก็จะมี ห้า อาชีพให้เลือกนะครับ ไปดูทีละอาชีพเลยกันแล้วกันครับ อันแรกครับผม นักดาบครับ แต่แต่งตัวอย่างกับพวก barbarian เลยเนาะ เออ ก็ดุดัน ต่อไปค้อนครับ อันนี้ออกแนว paladin ครับผม โลเบอเริ่มเทิมเลยแล้วก็มีค้อนนะครับ ส่วนตัวที่ผมเล่นนะมันเป็นนักเวท มันเลือกให้ดูไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรก็ข้ามไปเลยกันแล้วกันนะครับ เป็น assassin ครับผม หล่อเหลาเอาการครับ มีดคู่ครับ แล้วก็สุดท้าย archer ครับผม สวยงามครับ ซึ่งเราสามารถเลือกตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราตัดสินใจได้แล้วเนี่ย กดปุ่มขวาล่างก็จะมีระบบการสร้างตัวละครเห็นไหมครับ ก็ถามว่าสร้างได้เยอะไหม มันก็เยอะในระดับหนึ่งครับ การแต่งตรงแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยครับ preset ที่มีให้ก็สวยอยู่แล้วครับ เห็นว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แล้วดูด้านซ้ายเห็นไหมอ่าอยากจะให้ผิวเงางามแค่ไหนสีผิวอะไร คือมันมีปรับอะครับ ก็แล้วแต่เราก็แล้วกัน เรามาปรับปรับดูกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่มีปรับนมนะ <laughs> ไม่มีนะ ไม่มี คือมันปรับได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะให้คิ้วแบบว่าห่างหนาแค่ไหนตาจะชิดติดกันไหมอะไรเงี้ย คือคือมันปรับใบหน้าได้ซะส่วนใหญ่ แต่หุ่นเหินอะไรเงี้ยปรับไม่ได้นะครับ ก็ลองดูกันละกันชอบแบบไหนก็กดปุ่มสีแดงได้เลยเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีให้ตั้งชื่อก็ลองตั้งดู สองถึงแปด ตัวอักษร ถ้าตั้งไม่ได้ก็แสดงว่าซื้อชื่อซ้ำเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ตั้งให้เรียบร้อยเลยกันละกันนะ เมื่อท่านผู้ชมตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถกดปุ่มด้านขวาล่างได้เลยครับ คือมันเล่นได้ทุกตัวละครนั่นแหละ อ่า ก็สร้างใหม่ทุกครั้งที่มีการเล่นตัวใหม่นั่นเองครับ แต่ตัวที่เราเคยสร้างไปแล้วนักเวทอ่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะลบลงใหม่อะไรเงี้ย ผมไม่เห็นว่ามันมีคำสั่งลบตัวละครนะ แล้วมันก็ไม่รู้จะลบไปทำไมด้วยอ่ะ เออ โอเค สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ มันแนว MMO ครับ ดูด้านซ้ายบนครับ เห็นลูกศรสีฟ้าไหม แตะครับผม มันก็จะเดินไปยัง quest ที่เกี่ยวข้องให้ มี auto ต่อสู้ให้
아 르타의 멍
มีอะไรให้เสร็จสรรพ
저기 보이는 상인 회관으로 이 어져 있다.
คือมันเป็นเกมแนว auto นั่นแหละครับ เข้าใจใช่ไหมอ่า ถ้าเกิดใครไม่ค่อยชอบ auto เนี่ยก็อันนี้อาจจะต้องบอกผ่านเกมนี้ไปนะครับ
상인 회관이 아르타.
ส่วนคนที่รับได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ปล่อย bot ไปเรื่อยๆครับ จนเราต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งอ่ะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่ แต่คือเล่นไปสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ระบบ Battle Royale จะเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกัน เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการทำ quest ก่อนนะฮะ นี่อันนี้มี เอ็น พี ซี ตามเรามาด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้มีระบบสัตว์เลี้ยงครับ เห็นสัตว์เลี้ยงของผมน่ารักใช่ไหม จะบอกว่าทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับ น่ารักครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ครับ มันเปิดกระปองหาเอาอะ ดูบรรยากาศการต่อสู้เห็นไหมครับ กราฟิกค่อนข้างดีเลยนะ อลังการใช้ได้ ดูดิดูดิ นี่คือนักเวทนะฮะ อลังการงานสร้างครับผม และ skill อ่ะมันเป็นลักษณะของการกด combo อ่ะ คือ skill มันอาจจะมีแค่แปดสล็อตก็จริง แต่ว่าพอเราบอทแล้วเนี่ยมันจะมีมากกว่านั้น เพราะว่ามันสามารถกดปุ่มเดียวกันซ้ำๆเพื่อให้มันใช้ skill ที่แตกต่างกันไปได้นั่นเองครับ นี่อลังการปะล่ะผมว่าโอเคเลยนะชอบเลยครับผมดูดิ อือหือสะใจครับผม เพราะฉะนั้นลักษณะการเล่นก็ประมาณนี้แหละครับ auto ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เล่นให้ระบบมันเปิดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า Battle Royale เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ขอผ่าน dungeon นี้ก่อน ให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนนะครับ ที่มันเป็นรูปโล่กระดาบที่มันขึ้นแสงสีแดงๆอยู่อะครับ นั่นแหละนี่คือโหมด Battle Royale นะครับ เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมจะเจอเมนูเยอะแยะไปเลยใช่ไหมครับ ด้านซ้ายนี่คือ rank ของเราครับ คือเรายิ่งเล่นไปเรื่อยเดี๋ยว rank เราก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นตรงกลางไหมครับ ตรงกลางนี่คือโหมดครับ มันจะมีหนึ่งคนกับแบบเป็นตี้ครับ อันนี้คือเป็นตี้ดูดูรูปหมวกเห็นปะมันมีสี่คนนะครับ อันนี้คือสองคน อ่าแต่อันนี้คือเราลงคนเดียวนะ ถ้าเกิดจะลงเป็นตี้คืออันนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาล่างมันจะมี Battle Pass โอเคก็ตามแบบพับจง พับจี แบบ .a อะไรเงี้ยนะ คือมี Battle Pass ให้ซื้อด้วยครับ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะได้รางวัลน้อยเท่านั้นเองนะครับนะก็ลองดูกันแล้วกันเนี่ยมีซื้อ Battle Pass ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ้าวเวรกรรมกดผิด มันจะมีรูปอาวุธเห็นป่ะ อ่า รูปอาวุธครับ ก็คือเราไปเลือกด้านในเกมก็ได้ครับ มันจะมีสี่อันให้เราเลือกเบื้องต้นนะครับ ก็ที่ผมเคยใช้จะเป็นคาถา ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบธนูมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ครับ เราจะไปเปลี่ยนในเกมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ ส่วนไอ้ปุ่มที่มันสว่างสีขาวๆนั่นก็คือเริ่มเลยนะครับ กดปุ๊บมันจะหาคนหาอะไรให้เลย หาห้องให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีอาวุธให้เลือกครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นธนูก็แล้วกันครับ เพราะว่าตัวละครหลักเราเป็นนักเวทใช่ไหมก็เลือกธนูได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วอันนี้เขาก็จะแนะนำเล็กน้อยฮะว่าเล่นยังไงครับ อันนี้คือเรารอคิวอยู่นะ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ลอง skill ได้ด้านขวาเห็นไหม อ่า มี skill อะไรบ้างลองกดดูครับ นะ มี buff สองท่าเลยครับผม แล้วมียิงถอยหลัง ยิงกระจายแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะจะเปลี่ยนดูด้านขวาบนครับ ที่มันเป็นปุ่มสีแดงอ่ะ เราก็เปลี่ยนได้ตลอดนะ แต่อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ กราฟิกสวยจริงๆครับผม เข้ามาแล้วครับ ดูด้านขวาบนเขาจะมี skill ให้เลือกเราก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับ หา monster สู้ครับ แล้วก็ สู้เพื่อที่จะไปหาของนั่นเองครับ นี่นี่ผมเจอศัตรู นี่นี่ผมยิงดักเลย นี่ไง skill ไว้ดิ เออ เป็นไงเรา เป็นไงเรา ยิงดักได้ครับ ผม ผม ผมว่าผมล่าดีกว่า น่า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 ล่าครับผม เดินยิง เอาดิ เอาดิ โอ๊ย ไปไหนละ ไปไหนละ คือถ้าเกิดจะเติมเลือดเราแค่ฆ่า monster นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีแล้ววะ เนี่ยฆ่า monster เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดก็กลับมาเห็นปะ แสดงว่ามันหนีแล้วล่ะ <laughs> โอเค เออไม่เป็นไรครับหาของก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน เอาดิ ผมว่าฆ่ากันไม่ได้ว่ะอย่างเงี้ยเอ้ยลืมเก็บของเก็บของก่อนโอเค นี่ครับเก็บของให้หมดครับ เติมเลือดด้วยผม ผมว่าผมฟาร์มก่อนดีกว่าว่ะ คือเกมนี้ Battle Royale คือ map มันมืดไง งั้นก็เดี๋ยวเดินหาดีกว่า เฮ้ยอะไรอะลูกตาน่ากลัวจังเลยนี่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  มีคนเหมือนกับมายิงไว้แล้วก็ไม่เอาของครับ เนี่ยแผนที่อะดูดีๆนะตอนนี้เริ่มมีขุมทรัพย์แล้วนะครับ skill ก็เริ่ม up ได้มากขึ้นแล้วนะครับ เก็บเวลก่อนดีกว่ายิงไปโอเคครับเวล up นะครับ archer นี่ยิงรัวมากเลยเนี่ย โอเคเก็บของครับ โอ้โหเวลสี่ตายผมโดนฟอส กิ้งหลบกันครับผม เจอคนเวลสี่อย่างนี้ไม่รู้ทำไง เพราะว่าตอนต้นเกมผมมัวแต่จะไปฆ่าตัวนู้นไงใช่ปะล่ะเออ นี่เขาบอกให้เข้าวงแล้วครับแต่ผมยังไม่เข้าครับขอฮิวก่อน ศัตรูหายไปไหนหมดนี่มาละ ฮิวครับฮิว เก็บของ มันเขาดาวแล้วเหลือยี่สิบกว่าวิเนี่ยรีบตามไปรีบตามไปผมว่าทันนะ ได้ระเบิดมาครับเป็น item ครับผมยังไม่ได้เครื่องป้องกันเลยอ่ะเออมันมีเครื่องป้องกันเลยนะต้องไปสู้ไอ้พวกไอ้ที่มันเป็นกล่องพวกนั้นก็โอเคนะครับ นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมา นี่ครับปะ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  โอ้โหมันดักเลยว่ะ มันดักเลยว่ะ มีคนตายครับผม เลเวลเราสูงแล้วเราแบบยิงมันตายไวมากเลยอ่ะอืม นี่ไงถอยโอ้โหมันมันโหดเกินไปครับผมไม่ไหวผมถอยดีกว่า ถอยดีกว่า นี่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  ของเหรอไม่ใช่ของเว้ย นี่นี่นี่ยึดก่อนยึดก่อนนี่ครับมันมีตรงกลางให้ยึดเห็นป่ะถ้าเกิดเรายึดได้แล้วอันนี้มันจะช่วยเรานะครับเห็นป่ะมันจะฮิวให้เราครับเอาเก็บของดิ แล้วมันก็มีวงให้เราด้วยเห็นไหมครับโคตรได้เปรียบครับถ้าเกิดเรามายึดตรงนี้ครับ มันเลเวลเก้าอ่ะ เฮ้ยหลุดหลุดโอ้โหเวรกรรม เออเออมันตามตามตาม ผมยึดอยู่ในวงผมได้เปรียบเวลผมน้อยแล้วไงวะ โอ้ยนี่เวลสิบเลยอะ ผมยืนวนก่อนผมยืนวนก่อน ของอันไหนดีกว่ากันวะเนี่ยสีเขียวแล้วกัน เห็นว่าพอยึดจุดได้แล้วโคตรโชคดีเลยครับผมสู้ยืนสู้เวลสิบสบายเลย ของผมก็จะฟูมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นก็คือยึดได้ยึดไว้นะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งก่อน กดบัฟหน่อยดิ เอาดิ เอาดิครับผมโดนเป็นพานเอาหนีเลยเหรอ นี่แน่พายุ มันต้องหนีอยู่แล้วล่ะครับ ผมได้เปรียบแต่ว่าวงจะบีบแล้ว <laughs> เออวงจะบีบแล้ว เฮ้ยผีมาแล้วว่ะถอยเร็ว ยิวก่อนโอ้โหไม่ทัน แรงมากตายดิอย่างเงี้ย คือไม่นึกว่าวงมันจะบีบแรงขนาดเนี้ย <laughs> ก็ท่านผู้ชมเห็นอรรถรสไหมคือมันเป็นแนว Battle Royale ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาดีอะแยกออกไปเป็นอีกเกมหนึ่งเลยก็ได้นะคือคอนเซปต์มันก็โอเคอะแปลกดีเล่นแป๊บๆก็จบเห็นป่ะเออแต่ช่วงแรกอาจจะงัดกันแบบตายช้าไปนิดนึงใช้คำนี้กันละกันนะครับก็ รีบเก็บเวลแล้วกันนะเนื่องจากช่วงต้นเกมผมมัวแต่ไปไล่ฆ่านักเวทแล้วก็ฆ่ามันไม่ได้สักทีครับเลเวลเลยขึ้นค่อนข้างช้าแล้วก็อย่าลืมยึดจุดนะยึดจุดได้แล้วแบบอย่างโกงเลยแล้วก็อย่าเสี่ยงกับเวลาที่วงมัน ยังไม่บีบ โอเคป่ะ <laughs> ถ้าวงมันบีบเมื่อไหร่เนี่ยรู้เรื่องเลยคือมันมันเสียเลือดเยอะมากจริงครับผมไม่นึกว่ามันจะเสียเลือดเยอะขนาดนั้นนะฮะ โอเคครับนี่คือบรรยากาศหนึ่งต่อหนึ่งเนาะใครจะเล่น สาม วี สาม นี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็เปลี่ยนโหมดได้เนาะ ทีถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเล่นกับเพื่อนทำยังไงก็อย่าลืมไปเปลี่ยนโหมดก่อนนะโหมดแบบเล่นหลายคนใช่ไหมครับแล้วพอกดเริ่มเนี่ยมันจะมีซ้ายกับขวาถ้าเกิดกดปุ่มขวามันจะสุ่มหาคนครับแต่ถ้าเกิดด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการเรียกเพื่อนซึ่งผมไม่มีเพื่อนเลยนะต้องทำการ add เพื่อนกันก่อนนะครับมันถึงจะเรียกมาได้คำถามคือแล้ว add เพื่อนยังไงล่ะเดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ อ่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าด้านขวาบนนะครับมันจะมีเมนูอยู่ที่เป็นรูปขีดสามขีดนะครับ อ่าแต่เสร็จแล้วนะฮะมันก็จะมีระบบโซเชียลนะครับก็คือรูปมือด้านขวาล่างนะฮะ เข้าไปแล้วนะครับก็จะเจออันนี้นะครับผมก็สามารถ add เพื่อนได้ห้าสิบคนครับแล้วดูด้านขวาล่างครับปุ่มแรกเนี่ยคือเราจะทำการ add เพื่อนที่เป็นขาจรใช้คำนี้แล้วกันเนี่ยก็กดตัวบวกบวกบวกได้เลยนะครับแล้วก็รอเขารับส่วนถ้าเกิดเรามาเล่นกับเพื่อนจริงๆอ่ะให้เรากรอกชื่อตรงด้านล่างครับเนี่ยเนี่ยก็กรอกไป เห็นไหมแล้วก็กดกลุ่มค้นหานะครับเอามีคนชื่อ จี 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 ด้วย <laughs> นั่นแหละครับพอเจอแล้วก็กดบวกนะครับแล้วก็รอเขารับครับส่วนคนที่ add มาเนี่ยก็ดูบริเวณด้านขวาล่างนั่นแหละเนี่ยมันจะมีแบบคำสั่งแบบให้รับคนที่เขา add มาเห็นไหมครับแล้วก็กดปุ่มสีเขียวแค่นี้เองนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น add เพื่อนนะครับเราจะได้ชวนเพื่อนแล้วก็ไปเล่นในโหมด Battle Royale ได้นั่นเองครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆกันบ้างว่านอกจาก Battle Royale แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ขอกลับไปที่ตัว Option เหมือนเดิมนะครับไอ้ขีดสามขีดด้านบนนะครับให้ดูฝั่งซ้ายก่อนจะเรียงไปทีละอันเลยนะครับอันแรกครับผมเป็นเรื่องของกำปั้นครับ skill นั่นเองครับ คือไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากเลยอ่ะคือเขาจัดให้ค่อนข้างค่อนข้างดีอยู่แล้วใช้คำนี้ก็ได้เขาจัดให้ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็มีเมนูที่สี่เพื่อดู skill ได้ว่า skill ของอาชีพเราเป็นยังไงบ้างครับถ้าอ่านออกจะดีมากเลยอันนี้อ่านไม่ออกไง skill โคตรอลังการเลยนะ เออ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่มันล็อกไว้ด้วยครับเวลยี่สิบห้านี่ขอข้ามเลยนะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกจริงไงขี้เกียจมั่วมันมั่วยากครับเกาหลีมั่วยากมากโอเคแล้วก็เมนูถัดมาที่เป็นรูปที่ตีเหล็กก็คือเรื่องของการอัปเกรดนั่นเองครับวิธีการอัปเกรดง่ายๆครับ ใช้ item พวกนี้เห็นไหมครับอ่าตีบวกได้ส่วนด้านซ้ายครับผมเมนูที่สองคือการโอนค่าตีบวกครับอย่างเช่นอันนี้อันนี้คือเลเวลสิบยังไม่ได้ตีบวกนะครับผมอาจจะเอา item บวกสามเห็นไหมครับโอนค่าตีบวกมาให้อุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันที่สามครับอันนี้คือเป็นการผสมหินครับคือถ้าเกิดอุปกรณ์เรายิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆใช้ใช้หินคนละเลเวลกันอย่างเช่นผมบอกว่าอยากจะอัปเกรดหินจากขั้นหนึ่งเป็นขั้นสองเห็นไหมครับเราแตะที่หินขั้นหนึ่งได้เลยมันก็จะบอกว่าใช้สิบหินนะในการที่จะแลกเปลี่ยนเป็นหินขั้นสองหนึ่งก้อนอะไรเงี้ยแล้วก็กดรูปตังได้เลยครับด้านล่างมันก็จะทำการแลกเปลี่ยนให้นะครับเป็นการอัปเกรดขั้นของหินนั่นเองครับ ส่วนเมนูที่สี่ครับอันนี้การสุ่ม option ของตัวเครื่องประดับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะอัพกงอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช่อาวุธเนี่ยดูด้านขวาเห็นไหมมันก็อัปเกรดได้นะเนี่ยผมมีเพียบเลย โอเคก็ตามนี้นะครับสำหรับตัวของอัปเกรดเบื้องต้นนะครับทีนี้กลับไปดูเมนูด้านซ้ายต่อนะครับไปดูอันที่สองนะครับซึ่งยังล็อกอยู่ข้ามนะครับอันที่สามครับอันนี้คือจะเป็นพวกเออ achievement ต่างๆมากมายอ่ะอย่างเช่นแบบรางวัลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รางวัล login ประจำวันรางวัลฉายารางวัลนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับส่วนที่มันแดงๆอยู่เนี่ยก็แนะนำให้แตะเข้าไปเลยอันนี้จะเป็นลักษณะของสารานุกรม monster ครับเวลาเราไปสู้กับ monster แล้วจะได้การ์ดมาก็เอาการ์ดเนี่ยมายัดใส่ในเมนูนี้ได้ซึ่งสามารถกดได้ที่ปุ่มด้านขวาล่างเลยที่มันขึ้นจุดแดงๆเห็นไหม นั่นแหละครับผม นี่แล้วถ้าเกิดเราสะสมข้อมูล monster ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยไอ้ปุ่มข้างๆเนี่ยมันจะสว่างขึ้นมาให้กดรับรางวัลได้ก็ง่ายๆมีจุดสีแดงก็เข้ามากดแค่นั้นเองครับผม เอาล่ะต่อไปตรงนี้ไม่มีแดงแล้วนะแต่ก็คือมันก็เหมือนที่ผมบอกแหละก็พวกรางวัลต่างๆครับขึ้นสีแดงค่อยมารับนะครับ เสร็จแล้วนะครับฝั่งซ้ายต่อนะครับเมนูที่สี่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก login กับพวก Google Play หรือ Apple อะไรเงี้ยนะก็ไม่มีอะไรตรงนี้ครับส่วนตรงหัวผมบังอยู่ครับที่เป็นเป็นรูปเอ่อ มันก็คือโหมด Battle Royale นั่นแหละครับ อันเดียวกัน อ่า ไม่มีอะไรตรงนี้ ส่วนคราวนี้เราไปดูด้านขวาบ้างนะครับ อันแรกเลยครับผม เป็นระบบสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองครับ ที่ผมบอกว่าเราจะได้น้องกระต่ายมาฟรี ตอนที่เราเล่นแล้วเปิดระบบสัตว์เลี้ยงอ่ะ ก็คือตรงนี้ครับ ส่วนด้านล่างก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมมีนั่นเองครับ แล้วคำถามคือสัตว์เลี้ยงได้มาจากไหน คือมันทำ quest แล้วมันก็ได้มาให้เราไปเปิดกระเป๋าครับ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยอยู่ด้านขวาบนของหน้าจอเห็นไหมครับ กดเข้ามาที่กระเป๋าแล้วเนี่ยมันจะมี item ที่กดใช้หลายส่วนมากครับ อย่างเช่นแบบการ์ดอะไรอย่างเงี้ย กล่องอะไรอย่างเงี้ย ลองมากดกดใช้ดู บางอันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ลองมาเปิดเปิดดูอ่ะ มันมี item หลายอย่างที่เรากดเปิดได้ครับ แล้วลองดูเนี่ยกดปุ่มเปิดเปิดเห็นไหมครับ เนี่ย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 เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย กดเลย ปิ้ง เห็นไหมครับ คราวนี้ตัวนี้ตัว rare ด้วย เป็นสายแทงด้วย เพราะนั้นก็ลองดูอ่ะ มันมีของให้กดใช้ <laughs> ก็ลองมากดใช้ดูกันละกันนะครับ โอเค อ่ะ กลับไปที่สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนตี้ทำยังไง เห็นเห็นปุ่มสีแดงๆไหม เรากดด้านบนของปุ่มสีแดงครับ มันก็จะแนะนำให้ว่าเราควรจะจัดตี้แบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเราโอเคก็คือกดตัวด้านขวาแค่นี้แหละ มันก็จะจัดให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆครับผม ส่วนปุ่มสีแดงคืออะไร มันคือเอาตัวละครไปขายครับ ก็จะได้ตังค์เห็นไหม อ่า ซึ่งซึ่งผมจะไม่ขายนะครับ ย้อนกลับกันละกันนะครับ เอาล่ะ ดูด้านซ้ายครับ มีเมนูอีกนะครับ อันที่สองครับผมเป็นการอัปเกรดครับ สามารถดูด้านขวาได้ครับ มันจะมีปุ่มลูกศรชี้ขึ้น เห็นไหม เราก็เอาตัวละครอื่นที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบ หรือเหยื่อบูชายัญในการอัปเกรดนั่นเองครับ แบบนี้เป็นต้น โอเค อ่า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วมันยังมีอีกด้านขวานะครับ ก็เรียงเลยกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นปุ่มที่สองนะครับ อันนี้เลเวลสามสิบยังไม่เปิดนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นการติดตั้งอุปกรณ์ให้กับตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ แต่ยังใส่ไม่ได้เพราะว่าต้องเลเวลสามสิบห้าก่อนเห็นไหมครับ มันมีบอกอยู่เนี่ยด้านซ้ายเห็นป่ะ เวลสามสิบห้าก่อนถึงจะใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ cancel ไปครับ ไม่สามารถใส่อุปกรณ์ได้ในตอนนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็แค่กลับมาที่หน้านี้เท่านั้นเองครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนเมนูที่สามครับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ อันนี้ขอข้ามกันละกันเนาะ อ่านไม่ออกครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการผสมสัตว์เลี้ยงอ่ะ เพราะมันมีบอกอยู่เนี่ย เออ นะ ก็มีถึงขั้นหกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนเมนูที่สี่ครับ อันนี้คือถ้าเกิดเรามียาเราเอามาเติมเจ้าแต้มนี้ได้ แล้วมันมีนาฬิกาบอกด้วย อันนี้ผมเดาเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นเวลาที่สามารถที่จะให้พวก สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมาช่วยได้ อันนี้ อันนี้เดาครับ เดาลูกเดียว <laughs> เออ เดาลูกเดียวครับ ส่วนอันต่อมานะครับ ที่เปิดนะ คืออันล่างสุดครับ บนหัวผมครับ อันนี้คือสารานุกรมของสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ ขอเรียกว่าผู้ช่วยจะดีกว่านะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมัน มันเป็นคนแล้วไง จะเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงก็กระไรอยู่ดูดิ เห็นป่ะ โห โคตรอลังการเลยแต่ละคน โอ้โห นี่เทพเลยอะ ขอเปลี่ยนจากคำว่าสัตว์เลี้ยงเป็นผู้ช่วยกันแล้วกันครับ โอ้โห คนนี้แบบใช้ได้อะ ซูมได้ไหมเนี่ย โอ้โห ซูมได้ด้วย สุดยอดครับผม ก็มีหลายคนครับ คนนี้ก็น่ารัก ดูดิ อื้อหื ผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ยผู้หญิงเนาะแหมถ้าเรดาร์พังขึ้นมานี่เศร้าเลยครับผมก็ตามนี้แหละนะก็คือขอเรียกว่าเป็นผู้ช่วยกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะกลับมาที่ด้านขวาต่อนะครับเมนูที่สองนะครับอันนี้คือเป็นการลง dungeon นั่นเองครับก็คือเราผ่านภารกิจไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมี dungeon ให้ลงครับก็ drop ของตามนี้ครับ อ่าก็คือจะเป็นพวก dungeon กิจกรรมประจำวันทั้งหลายแหล่นั่นแหละก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนเมนูที่มันเป็นรูปดาวนะครับอันนี้คือต้องเลเวลยี่สิบขึ้นไปถึงจะเปิดนะครับก็ไม่มั่นใจว่าเป็น พี วี พี หรือเปล่าหรือว่า Raid Boss ก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันต้องเลเวลยี่สิบก่อนอ่ะถึงจะเปิดแล้วก็อันต่อมาก็เลเวลยี่สิบถึงจะเปิดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นรูปมือจับกันอันนี้พูดไปแล้วคือระบบเพื่อนนั่นเองครับ ต่อมาดูด้านล่างครับมีอะไรบ้างอันแรกจดหมายนะครับก็อย่าลืมมารับรางวัลด้วยนะ อันต่อมานะครับก็ที่เป็นรูปปักหมุดอันนี้คือความสว่างของ minimap ครับอันนี้แล้วแต่เราก็เลื่อนได้ครับแค่นั้นแหละ ต่อไปที่เป็นรูปกล้องครับนี่คือถ่ายรูปครับคราวนี้ซูมได้นะฮะ คือแบบถ้าเกิดโหมดถ่ายรูปแบบนี้คือซูมได้แบบ ก็ในระดับหนึ่งนะครับ อืมประมาณนี้ประมาณนี้อ๋อสวยงามครับแต่แต่แต่จะช้อนขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็มีปรับพวกฟิลเตอร์เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับปิดชื่อปิด เอ็น พี ซี ด้านซ้ายบนอ่ะทำได้นะครับมั่วๆก็ดูกันแล้วกัน โหฟ้าผ่าทีนี่ขาวโบ๊ะเลยอะ ถ่ายสักทีนึงสิต้องยอมรับข้อตกลงของมือถือก่อนด้วยนะครับ เรียบร้อยมันก็จะไปอยู่ในมือถือของเรานะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะครับเมนูอะไรต่อมาประหยัดพลังงานครับอันที่อยู่ข้างๆกับตัวของกล้องเนาะและสุดท้ายเป็น setting ครับผมซึ่งแน่นอนว่าการปรับกราฟิกเนี่ยจะอยู่หน้านี้เลยครับก็คือสามารถปรับได้นะถ้าเกิดมือถือเราไหวอ่ะเนี่ยด้านขวานี่คือสูงที่สุดนะครับ โอเคส่วนด้านบนนี่คือเป็นโหมดประหยัดพลังงานเราไม่ทำอะไรแล้วมันจะปิด คือคือไม่ใช่ปิดไม่ใช่ปิดคือเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานกี่นาทีอะไรเงี้ยนะครับนี่คือกราฟิกเนาะส่วนอื่นๆก็ เอ่ออันนี้คือจำนวนคนอ่ะจะโชว์คนเยอะไหมนู่นนั่นนี่จะโชว์แบบชื่อ เอ็น พี ซี ไหมอะไรเงี้ยคือมันเป็นทั่วไปแล้วอะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำคัญจริงๆคืออันนี้อันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปรีวิวฉบับโคตรจะเบื้องต้นนะครับก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโห frame rate ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยพอปรับกราฟิกสูงๆแล้วอะแต่มือถือค่อนข้างอุ่นเลยนะ ขนาดที่ผมเล่นมาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยไอตัว iPad ผมค่อนข้างอุ่นเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าเกิดปรับสูงเนี่ยผมว่า อาจจะเป็นปัญหาได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับโอเคก็สำหรับไอตัวเกม A3 Still Alive เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแนว MMO นี่แหละครับที่ผสมแนว Battle Royale มาด้วยก็แปลกใหม่ดีครับใครที่ชอบแนวนี้ก็จัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ